ทุกๆการเดินทางผมเนี่ยผมต้องมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเลือกมาแล้วเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าการเดินทางผมมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวเรื่องราวเดียวนะครับ ผมไปในทุกๆที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแสดงงาน ถ่ายแฟชั่นงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณาหรือว่างานแสดงดนตรีต่างๆผมเต็มที่กับทุกๆงานครับ ทุกๆงานที่ผมทำเนี่ยมันมันออกมาจากข้างในคือมันออกมาจาก ความเป็นตัวตนของผมจริงๆนะครับ แล้วก็ทุกๆการเดินทางของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเล่นคอนเสิร์ตหรือว่างานอื่นๆเนี่ย ผมผ่านเส้นทางมานับไม่ถ้วน ทุกการเดินทางของผมผมต้องมั่นใจว่ายางที่จะมาดูแลผมเนี่ย จะต้องเป็นยางที่ดีที่สุด และนั่นเพราะว่าเราต้องฝากชีวิตเราต้องฝาก ทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับมันนะครับเมื่อเวลาเราต้องการที่จะหยุดเราต้องหยุดได้ เข้าโค้งเราต้องมั่นใจว่ามันเกาะถนน และแน่นอนที่สุดคือต้องไม่เสียงดัง มันก็เหมือนกับงานเพลงผมนะครับคือทุกอย่างมันต้องละเอียดอ่อนแล้วก็ประณีต ผมต้องมั่นใจว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผมรู้สึกว่า Goodyear เนี่ยผ่านการเดินทางมายาวนานนะครับผ่านการเดินทางมาเป็นล้านๆเส้นทาง ผมจึงมั่นใจว่า Goodyear เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผม อาจจะเป็นผมชื่อสหรัฐด้วยมันก็เลยมั่นใจในสินค้าที่มาจากสหรัฐอเมริกาอย่าง Goodyear เนี่ย ใครๆก็ให้ความสำคัญกับเป้าหมายที่จะไปถึง แต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าระหว่างทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายมันก็สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันเราจะต้องหาตัวช่วยมาดูแลเราให้ดีที่สุดในทุกๆการเดินทางครับ Goodyear ดูแลคุณทุกการเดินทาง